เรือโทหญิงณภัสกรทิพโสนะคะผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือ ระบุถึงสถานการณ์บ้านสามหลัง บ้านหนองรีจังหวัดตราด ภายหลังยึดคืนพื้นที่ได้ ซึ่งจากสถานการณ์เมื่อวานนี้ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้ลงพื้นที่ควบคุมพื้นที่ที่หมาย ตรวจค้นพื้นที่พบคลังทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ซึ่งดัดแปลงมาจากทุ่นระเบิดดักรถถังจำนวน 16 ลูก และอีกหลายลูกบริเวณโดยรอบ การกระทำครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงการจงใจสร้างอันตรายแบบไม่ระบุเป้าหมาย ทั้งนี้กองทัพเรือขอย้ำว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และขัดต่อพันธกิจระหว่างประเทศ พันธกรณีระหว่างประเทศรวมถึงอนุสัญญาออตตาวา ทั้งนี้กองทัพไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของรัฐ และความปลอดภัยของประชาชน ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศและหลักมนุษยธรรมอย่างเคร่งครัดค่ะ
ด้านสำนักโฆษกกองทัพเรือนะครับออกแถลงการชี้แจงกรณีการตรวจพบอากาศยานไร้คนขับ บริเวณแท่นขุดเจาะกลางทะเลบริษัทปตท.สผ.ตามที่สื่อบางสำนักเสนอข่าวในลักษณะกล่าวอ้างว่ากองทัพเรือเนี่ยเพิกเฉยและไม่ดำเนินการใดๆเรือโทหญิงปียดาบัวสมบุญผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือชี้แจงว่านะครับ กองทัพเรือได้มีช่องทางการติดต่อและประสานงานโดยตรงระหว่างกลุ่มบริษัทผู้ผลิตน้ำมันหลายบริษัทที่ปฏิบัติงานในอ่าวไทยกับกองทัพเรือภาคที่ 2 อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเพื่อรองรับสถานการณ์ด้านความมั่นคงทางทะเลในทุกมิติ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมกองทัพเรือเนี่ยได้รับแจ้งจากฝ่ายรักษาความปลอดภัยของแท่นเอราวัณว่าตรวจพบอากาศยานไร้คนขับไม่ทราบฝ่ายเข้ามาในพื้นที่แท่นขุดเจาะทันทีที่ได้รับแจ้งทัพเรือภาคที่ 2 ได้จัดอากาศยานออกตรวจการในพื้นที่โดยทันทีเพื่อค้นหาฐานปล่อยหรือแหล่งที่มาของอากาศยานไร้คนขับดังกล่าวในรัศมี 10 กิโลรอบแท่นขุดเจาะ ควบคู่กับการเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ทัพเรือภาคที่ 2 ยังได้รับแจ้งว่าแท่นขุดเจาะอีกหลายแท่นก็ตรวจพบโดรนเช่นกันเช่นแท่นไพลินแท่นสตูลแท่นฟูนานซึ่งได้จัดเรือและอากาศยานลาดตระเวนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ 9 ธันวาคมจนถึงปัจจุบันครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะกองทัพเรือยังได้ร่วมวางแผนกับฝ่ายรักษาความปลอดภัยของบริษัทผู้ผลิตน้ำมัน เพื่อกำหนดมาตรการป้องกันเบื้องต้น และเตรียมความพร้อมในการให้การช่วยเหลือและสนับสนุนด้านความมั่นคงอย่างเป็นระบบนะคะ ซึ่งปัจจุบันกองทัพเรือยังคงปฏิบัติภารกิจในการให้ความช่วยเหลือและคุ้มครองความปลอดภัยของแท่นขุดเจาะที่ถูกคุกคามจากอากาศยานไร้คนขับไม่ทราบฝ่ายอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการประสานกับบริษัทปตท.ด้วยนะคะ จะได้ร่วมกันกำหนดมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่สำคัญ ทั้งในทะเลและบนบก เพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ด้านพลังงานของประเทศค่ะ ล่าสุดก็ได้รับคำยืนยันจากผู้บริหารระดับสูงของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ว่าที่ผ่านมาบริษัทได้ประสานงานร่วมกับกองทัพเรือและศรชลมาอย่างต่อเนื่องเป็นอย่างดี และบริษัทไม่เคยมีการให้ข่าวในลักษณะนั้นแต่อย่างใด กองทัพเรือขอยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงทางทะเล และการคุ้มครองโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของชาติ ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง รอบคอบและไม่เคยบกพร่องตามที่มีการกล่าวอ้างแต่อย่างใดค่ะ